เรื่องลับวิญญาณหลอน
ตอน สุดหลอนคุณตากับจอมปลวก เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่ผมนั้นอยู่ป.2 บ้านผมน่ะจะอยู่หลังวัด ก็เลยมีเรื่องแบบผีสางอะไรประมาณเนี้ยเกิดขึ้นกับคนในบ้านบ่อยๆแต่ผมเองนั้นก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยเจอกับตัวเองจังๆสักทีหนึ่ง เข้าเรื่องเลยแล้วกันครับ คนเฒ่าคนแก่เนี่ยมักจะบอกเอาไว้นะครับว่าถ้าเจอจอมปลวกขึ้นใต้ต้นไม้ใหญ่เนี่ย ห้ามไปตีเพราะนั่นก็คือเจ้าที่ แล้วข้างๆบ้านผมเนี่ย ก็จะมีสวนกล้วยอยู่ มันเป็นสวนกล้วยของชุมชนบ้านเรานั่นแหละครับ แต่มันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงกลางสวน จอมปลวกก็ไปขึ้นตรงนั้นพอดี คุณตาผมน่ะแกก็ไปตีครับเพราะชาวบ้านน่ะไปเก็บกล้วยกันไม่ได้ โดนปลวกไต่ยุเยี้ย หลังจากที่คุณตานั้นตีจอมปลวกไปได้ประมาณ 2-3 วัน ตกดึก สักพักประมาณตี 4เห็นจะได้ คุณตาผมเนี่ยก็อ้วกออกมาเป็นเลือด แล้วตาแกก็ตะโกนว่า มันมาแล้ว มันมาเอากูไปแล้ว แกตะโกนแบบนั้นอยู่พักหนึ่งครับ สุดท้ายนั้นแกก็สิ้นลมในอ้อมอกของลูกๆแต่ความหลอนเนี่ย มันเริ่มหลังจากนี้ครับ เมื่ออยู่ๆพระที่คุณตาบูชาไว้ก็ตกลงมาแตก ที่บ้านจึงไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลงเหลือเลย บ้านที่ผมอยู่นั้นจะเป็นบ้าน2ชั้น ชั้นบนนั้นเป็นไม้ชั้นล่างเป็นปูน แต่จะมีต่อเติมห้องไม้เยื้องออกไปอีกหนึ่งห้อง เป็นห้องของป้าผมเอง คนในบ้านผมเนี่ยแทบทุกคนเนี่ยที่อยู่ในบ้านบอกว่า ตอนกลางคืนมันร้อน ร้อนเหมือนอยู่ในไฟเลย จนน้าผมคนหนึ่งแวะมาที่บ้าน น้าคนนี้เล่นของครับ เป็นของสูง เขาพูดขึ้นมาว่า โอ้โห แค่ไม่มีใครคุ้มครองบ้านพวกมึง แม่งเข้ามากันขนาดนี้เลยเหรอวะ ผมก็สงสัยในประโยคนั้นครับ ตกเย็นผมเลยไปถามน้าว่า น้า ที่น้าพูดเมื่อกลางวันเนี่ยมันหมายถึงอะไรครับ น้าผมก็ตอบมาว่า มึงก็มีเซนส์นี่โอมตอนนอนน่ะถ้ารู้สึกอะไรแปลกๆนะมึงลองมองตามใจมึงดูสิ ผมก็เลยลองทำตามครับ เวลาประมาณตี 3เห็นจะได้ ผมก็สะดุ้งสุดตัว แล้วก็เหมือนว่ามันมีอะไรดลใจผมครับ ขอบอกลักษณะของห้องผมก่อนแล้วกัน ไอ้ห้องของผมเนี่ยมันอยู่ชั้นบน อยู่เยื้องๆเหนือห้องไม้ชั้นล่างนั่นแหละครับ พอผมเปิดหน้าต่างออกไปเนี่ย สิ่งที่ผมเห็นก็คือคนกลุ่มหนึ่งเป็นเงาทึบๆยืนอยู่บนหลังคาห้องไม้ มีผู้ชายนั้น2คน แล้วก็ผู้หญิง3คน แต่คนหนึ่งนั้นมีแค่ท่อนล่าง ผมมั่นใจว่าเป็นผู้หญิง เพราะว่าใส่กระโปรงครับ แล้วจู่ๆเนี่ยผมก็รู้สึกถึงการมาของใครสักคนหนึ่ง ที่มาพูดข้างๆหูผมว่า
โอ้เมย ระวังตัวนะ คนต่อไปเนี่ย อาจจะเป็นเอ็งก็ได้
ผมรีบกลับเข้าไปนอนคุมโปงต่อจนกระทั่งถึงเช้าเลยครับ ประมาณ 8 โมงเช้าผมก็สะดุ้งตื่นเพราะเสียงร้องกรี๊ดดังออกมาจากชั้นล่าง ผมเลยรีบวิ่งลงไปข้างล่าง ปรากฏว่ายายผมล้มครับ ล้มแบบไม่มีสาเหตุ ทำให้ยายนั้นสลบไป จนสุดท้ายยายผมเป็นอัมพาต ก่อนแกจะเสียไปในระยะเวลาแค่8วันเท่านั้นเอง แล้วหลังจากนั้น ก็เริ่มมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับคนในบ้าน โดนรถชนบ้าง ตกบันไดบ้าง แต่ที่หนักสุดนั้นก็คือผมครับ ผมเกิดอุบัติเหตุซ้ำบ่อยครั้งมากๆ ตั้งแต่นั่งเนี่ยยันเดินเลยครับ โดนทุกอย่าง ทั้งรถชน คนตีกันแล้วถูกลูกหลง หรืออะไรก็แล้วแต่ครับที่ถึงตายได้ทั้งนั้นนะครับ แล้วทุกครั้งที่จะเกิดเหตุเนี่ย ผมก็จะเห็นเงาดำๆก่อนเสมอ และพอเห็น ผมจะขยับตัวไม่ได้เลย เหมือนช็อกไป จนมาถึงวันปล่อยผี คนแถวบ้านผมน่ะเล่นของกันเยอะ ว่ากันว่าวันนี้ผีจะมีฤทธิ์สูงครับ ผมก็ไปนั่งเล่นที่ระเบียง นั่งตรงขอบระเบียงห่างจากพ่อหน่อยเดียว แล้วผมก็ได้ยินเสียงผู้หญิง เสียงเย็นๆยานๆพูดว่า
มึงต้องไปกับกู กูจะมาเอามึงไปให้ได้
พอสิ้นเสียงเท่านั้นครับ ผมก็วูบตกระเบียงไปเฉยๆ ผมเนี่ยตกลงมานะภาพสุดท้ายที่จำได้ก็คือ ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีดำใบหน้านะเฟะ ยืนชี้หน้าผม แล้วผมก็มารู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง ตอนที่ผมน่ะนอนอยู่โรงพยาบาลแล้ว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยบ้านผมก็แย่ลงครับ คนในบ้านน่ะต่างย้ายออกเพราะว่าเหตุผลเดียวก็คือ โดนผีอำนอนไม่ได้ เสียการเสียงาน แล้วสุดท้ายบ้านหลังนั้นน่ะก็โดนไล่ที่ครับ ผู้ใหญ่บ้านสั่งให้รื้อถอน แต่ก็รื้อไม่ได้ เพราะว่าคนงานมาแล้วก็ถูกผีหลอกกันทั่วหน้า จากนั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งในครอบครัวผมก็เริ่มป่วย และที่แปลกก็คือเป็นโรคเดียวกันหมดแหละครับ ก็คือเบาหวานความดันไทรอยด์ เป็นเหมือนกันทุกคนพร้อมๆกัน เรื่องนี้อาจจะไม่ได้น่ากลัวนะครับ แต่คิดในแง่วิทยาศาสตร์เนี่ย มันอาจจะเป็นเพียงเหตุบังเอิญก็เป็นได้ แต่ถ้าหากต้นเหตุมันเป็นเพราะจอมปลวกจริงๆล่ะ ผมแค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ได้พบได้เจอ เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกๆคนครับ และนั่นก็คือเหตุการณ์ทั้งหมด กราบขอบพระคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ